ល្អឥតខ្ចោះទេការងារក៏មិនមែនប្រសិទ្ធភាពអស់ដែរប៉ុន្តែតែងតែច្បាស់
นี่เป็นคลิปที่เพจ Army Military Force ระบุนะครับว่าเป็นทหารกัมพูชาที่เขากำลังขุดคูเลตครับพร้อมกับสร้างบังเกอร์ใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชาติดกับจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งหลายฝ่ายได้ตรวจสอบว่าเป็นการขุดในพื้นที่ไหนของจังหวัดสระแก้วและเป็นภาพเก่าหรือว่าพื้นที่อื่นหรือไม่นะครับซึ่งล่าสุดครับผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปยังหน่วยข่าวของกองทัพและกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วก็ได้รับการยืนยันนะครับว่าทหารกัมพูชามีการระดมพลขุดคูเลตสร้างบังเกอร์จริงครับบริเวณพื้นที่อำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงซึ่งกองกำลังป้องกันชายแดนจังหวัดสระแก้วได้มีการเตรียมความพร้อมตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สำหรับพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอตาพระยาเคยเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงวันที่ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ធ្វើជា មនុស្សគឺនឿយហត់ បែបនេះហើយ តាម សម្រួលទៅ
ที่บริเวณบ้านคลองแผงตรงข้ามบ้านบันเตียนเมียนฤทธิ์นะคะซึ่งอยู่ในจังหวัด
ហើយខំប្រឹង ធ្វើការ ចាំណា ឯងខំប្រឹង ធ្វើការដូចជា អ្នកដទៃ ប្រាក់កម្រៃ ឯងក៏ដូចជា អ្នកដទៃ ដែរ
บันเตียนเมียนเจยค่ะ
បើនៅហត់ជា អ្នកដទៃ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาได้มีการทำการลาดตระเวนแล้วก็ไปพบทหารกัมพูชากำลังเข้าไปผูกเปลแล้วก็สร้างเพิงพักอยู่บริเวณท้ายแปลงการเกษตรในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงร่วมกันนะคะว่าห้ามเข้าไปใช้ประโยชน์ตามข้อตกลง
កម្រៃ ឯងនឹង ច្រើនជាង អ្នកដទៃ។
เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม ค่ะซึ่งอยู่ใกล้หลักเขตแดนที่ สามสิบหก จึงได้มีการเข้าไปพูดคุยแล้วก็ทักท้วงให้มีการรื้อถอนออกไปแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นทหารฝั่งกัมพูชามีการพูดคุยเสียงดังค่ะแล้วก็มีการชี้หน้าโต้เถียงกันอีกด้วย
ส่วนนี้เป็นหลุมหลบภัยนะครับภายในหมู่บ้านสายโทหกใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรครับชาวบ้านเขาเข้าไปทำความสะอาดเอาไว้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรับมือหากเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเพราะผู้สูงอายุหลายคนตั้งใจว่าจะอยู่ที่บ้าน จากการสำรวจบรรยากาศภายในหมู่บ้านชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติครับแต่ก็ยอมรับล่ะครับว่ารู้สึกกังวลว่าจะเกิดสงครามระหว่างประเทศเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีทั้งกระสุนปืนและระเบิดเนี่ยมาตกใกล้ๆกับหมู่บ้านครับแล้วก็อยากให้มีการสร้างหลุมหลบภัยในหมู่บ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
ซอยซอยหลมหลูไฟแล้วเนาะพอได้สนได้หยังเนี่ยเนาะ
เฮ็ดเพิ่มติ
เพิ่มขึ้นหลายๆก็พอได้เข้ากันคู่กันเนี่ยเนาะ
อืมย้อนได้ฮอดร้อยไปอยู่หั่น
อยู่ไส
อันหลุมเนี่ย
โอ้ย ว่าสามสิบคนหยัง
โอ
ก็เต็ม้แล้ว
ในบ้านหลายบ่
หลายแล้วมันร้อยกว่าหลังคาพุ่นหรอกอยู่นี่
โอ้
บ้านเนี่ย
มีหลุมเดียวนี่บ่
อืมนี่หมองเดียว
ห่วย
อ๋อ แล้วหลุมที่เราเคยขุดไว้ตามบ้านล่ะยาย
ง้างหมดแล้วตัวเนาะมันผุมันพังกับม้างถิ่มหมดตัว
ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุนะครับก็เคยอยู่ในเหตุการณ์การสู้รบในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่แหละครับที่ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านนะครับซึ่งชาวบ้านตอนนี้ก็เฝ้าระวังติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดครับแล้วก็บอกลูกหลานให้เตรียมความพร้อมเอาไว้ตลอดเวลา
ก็มาอยู่บ้านเก่าที่ยาย
แล้วก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยใช้วิธีการในการเจรจาโดยสันติวิธีครับ